สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Phimpisa นาทุ่งนุ้ย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง เลขที่ สามสิบหก ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับประวัติต่างๆของศาสนาโซโรอัสเตอร์ค่ะ ประวัติความเป็นมาของศาสนาโซโรอัสเตอร์ ศาสนาโซโรอัสเตอร์เป็นศาสนาสำคัญของชาวเปอร์เซียโบราณในยุคก่อนที่เปอร์เซียหรืออิหร่านจะเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม ชาวอิหร่านและชาวอินเดียมีบรรพบุรุษร่วมกันมาในอดีต สืบเชื้อสายมาจากชนเผ่าอารยัน ด้วยว่าศาสนาของชาวอารยันมีพื้นฐานมาจากคัมภีร์อเวสตะของชาวอิหร่าน และคัมภีร์พระเวทของอินเดีย ประวัติของศาสดา ศาสดาของศาสนาโซโรอัสเตอร์ก็คือโซโรอัสเตอร์ เกิดเมื่อประมาณ แปดสิบห้า ปีก่อนพุทธศักราช ในตระกูลขุนนางที่เมืองมีเดีย ประเทศเปอร์เซีย เศรษฐกิจในเขตเมืองมีเดียขณะนั้นขึ้นอยู่กับการปศุสัตว์ มีพวกเร่ร่อนบุกเข้าโจมตีประชากรที่ตั้งหลักแหล่งในบริเวณนั้นเสมอๆ ด้วยเหตุนี้โซโรอัสเตอร์จึงถือว่าคนพวกนี้เป็นผู้รุกรานทำผิดกฎระเบียบและเรียกคนพวกนี้ว่าสาวกแห่งการโกหกมดเท็จ คัมภีร์ของศาสนาโซโรอัสเตอร์คืออเวสตะ เป็นคัมภีร์ศาสนาโซโรอัสเตอร์ แปลว่าความรู้ แบ่งออกเป็นห้าหมวดหรือคัมภีร์ห้าเล่ม ดังนี้ หนึ่ง ยัสนะ เป็นหมวดแรกที่มีความเก่าแก่และสำคัญมากที่สุด ประกอบด้วยคาถา สิบเจ็ด คาถา เขียนโดยโซโรอัสเตอร์ เป็นเรื่องการบูชาไฟและเทพเจ้าอาฮูรามัสดา สอง วิสเปรัส เป็นหมวดว่าด้วยบทสวดบวงสรวงและอ้อนวอนเทพเจ้าต่างๆ สาม เวนทิทัศ เป็นหมวดว่าด้วยเรื่องโลกและจักรวาล การทำสงครามระหว่างเทพเจ้าแห่งความมืดหริมันกับเทพเจ้าแสงสว่างอาฮูรามัสดา การตกนรกและการขึ้นสวรรค์ รวมทั้งระเบียบพิธีกรรมของนักบวชและประวัติศาสตร์ของโลกและวิญญาณ สี่ ยัตดะ เป็นหมวดที่ว่าบทกวีสำหรับสวดบูชาและสรรเสริญทูตสวรรค์จำนวน ยี่สิบเอ็ด องค์ และวีรบุรุษแห่งศาสนาโซโรอัสเตอร์ ห้า โครัฐะหรืออเวสตะเป็นหมวดที่ว่าด้วยข้อความย่อคัมภีร์อเวสตะใช้เป็นคู่มือสำหรับศาสนิกชนโซโรอัสเตอร์ใช้สวดมนต์ประจำวัน นิกาย นิกายที่สำคัญของศาสนาโซโรอัสเตอร์มีสองนิกาย คือ หนึ่ง นิกายชหานชยิต สอง นิกายกัสมิต กล่าวถึงการที่พระเป็นเจ้าทรงแจ้งเป็นเรื่องราวต่างๆ ผ่านทางโซโรอัสเตอร์ผู้เป็นศาสดาพยากรณ์ หลักธรรมคำสอนของศาสนาโซโรอัสเตอร์ มีเรื่องสำคัญอยู่ที่การดำรงไว้ซึ่งชีวิตและการต่อสู้กับสิ่งชั่วร้าย ในการดำรงรักษาชีวิตไว้ คนเราจะต้องเลี้ยงชีพด้วยการเลี้ยงสัตว์และทำการเกษตรกรรม ชีวิตภายหลังความตายถูกกำหนดขึ้นจากความสมดุลระหว่างความดีกับความชั่วที่ผู้นั้นได้กระทำขณะมีชีวิตอยู่ รวมทั้งการใช้วาจาและความคิด มีวิธีการอยู่สองอย่างในการลบล้างความชั่วนั้นคือการสารภาพบาปและไม่กลับมาทำอีก ในคัมภีร์อเวสตากล่าวถึงหน้าที่ของมนุษย์มีสามประการต่อไปนี้ หนึ่ง ทำศัตรูให้เป็นมิตร สอง ทำคนชั่วให้เป็นคนดี และ สาม ทำคนโง่ให้เป็นคนฉลาด พิธีกรรมของศาสนาโซโรอัสเตอร์ได้แก่ หนึ่ง พิธีปฏิญาณตนเป็นศาสนิกชน ชาวปาร์ซีที่เป็นวัยรุ่นทุกคนต้องเข้าปฏิญาณตนนับถือศาสนาโซโรอัสเตอร์เมื่ออายุครบเจ็ดขวบในอินเดียและสิบขวบในอิหร่าน หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วศาสนิกชนจะได้รับเสื้อหนึ่งตัวและกริชหนึ่งเล่มไว้เป็นเครื่องประดับกายต้องรักษาให้ดีใช้ไปจนตลอดชีวิต สอง พิธีศพ เมื่อมีคนตายจะมีพิธีเก็บศพและนำไฟมาไว้ในห้องที่ศพอยู่ โดยต้องรักษาไฟนั้นมิให้ดับเป็นเวลาสามวัน จึงย้ายศพไปไว้ในหอคอยแห่งความเงียบ ซึ่งการย้ายศพนั้นต้องทำในเวลากลางวัน ภายในหอคอยจะสร้างเป็นวงกลมสามชั้นเหมือนนรกภูมิ และ สาม พิธีที่เป็นงานรื่นเริง งานมหกรรมกาฮานบา เป็นพิธีกรรมเคารพบูชาพระเป็นเจ้าที่จัดเป็นประจำทุกเดือน งานระลึกถึงผู้ตายเมื่อครบรอบปี สัญลักษณ์ของศาสนาโซโรอัสเตอร์ ในศาสนาโซโรอัสเตอร์นิยมใช้รูปศาสดาโซโรอัสเตอร์และคบไฟในกระถางเป็นเครื่องหมาย เพราะในศาสนานี้บูชาไฟในฐานะเทพเจ้าแห่งแสงสว่างและความอบอุ่น อันเป็นเครื่องหมายแสดงถึงคุณลักษณะของพระเจ้าอหุระมาสดาผู้ทรงความบริสุทธิ์ ผู้ทรงแสงสว่างยิ่งกว่าแสงสว่างอันใด ผู้ประทานความอบอุ่นให้แก่มนุษย์ทั้งหลาย ไฟผู้ให้กำเนิดแสงสว่างย่อมเผาผลาญสิ่งสกปรกให้เหลือแต่ความบริสุทธิ์ เปรียบเสมือนพระเจ้าประทับอยู่ที่ใดที่นั่นย่อมมีแต่ความบริสุทธิ์ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ